ครับคุณประนอมด้วยครับอ่ะสายด่วนสายด่วน สายด่วนจ้านะครับอ่ะ สายด่วนสายด่วนพี่น้องนะครับ สายด่วนสายด่วน ใครยังไม่ได้เลขซองมีไหม อ่ะเก็บตกนะเก็บตกนะครับรอบเก็บตกนะใครไม่ได้เลขซอง อันนี้คือรอบเก็บตกรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะใครไม่ได้เลขซองรีบแจ้งเลย ถ้าได้หมดแล้วเดี๋ยวผมข้ามเลขซองไป ใครไม่ทันเลขซอง พิมพ์ไม่ทันขึ้นมาครับ อันนี้คือรอบเก็บตก นะจ๊ะรอบเก็บตกนะครับใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาครับ ถ้าไม่มีคนพิมพ์ผมข้ามไปเลยเด้อ มีไหมเอ่ยมีไหม อ่า คุณพิรดานะครับสวัสดีครับ อ่ะพิมพ์ไม่ทันขึ้นมานะทุกคนตอนนี้เลยใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวย้อนหลังให้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวย้อนหลังให้แป๊บหนึ่ง นะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้สายด่วนครับสายด่วนมาแล้ว ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันครับ ในเลขซองนี้จะมีเลขตัวฟัน ตัวเจาะ หมัดเดียว สามตัวครับอยู่ในนี้ อยู่ในชุดนี้นะครับจะมีเลขตัวฟันตัวเจาะหมัดเดียวสามตัวครับใครไม่ทันรีบพิมพ์ขึ้นมาครับ ข้ามจ้ะ อ่ายังไม่ได้ไม่ทันค่ะโอ้ไม่ทันเยอะเลยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวย้อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมาย้อนกันเลยนะครับนะสำหรับเลขตัวฟัน รัฐบาลงวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟันศูนย์ รัฐบาลงวดนี้ฟันศูนย์นะครับท่านใดสายรูดสายวิ่งนะครับนะเลขศูนย์เป็นหลักเลย นะครับเลขศูนย์เป็นหลักครับไม่ว่าจะชอบเลขศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับขอให้แค่ขอแค่มีเลขศูนย์นะครับนะติดไว้เอาเลยนะจ๊ะ อ่าต่อไปครับชุดเจาะ ชุดตัวเจาะนะครับหกศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ แม้อยู่ในกลุ่มอาจารย์นานเป็นปีเดอร์นะครับอ่าครับผม อ่า อ่าชุดตัวเจาะนะครับหกศูนย์ศูนย์เจ็ดครับหวัดดีคุณสายฝนโอ้ไม่ทันเยอะเลยนะครับ อ่าหลังจากเราย้อนหลัง เลขสองรับเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูสายด่วนกันต่อ อ่าชุดตัวเจาะนะครับหกศูนย์ศูนย์เจ็ดครับต่อไปเลขหมัดเดียวทีนี้ หมัดเดียวรัฐบาล หมัดเดียวสี่หก หมัดเดียวสี่หกนะครับ หมัดเดียวรัฐบาลงวดนี้สี่หก ถ้ากลับก็เป็นหกสี่ ต่อไปเลขสามตัวครับเก้าหกสองครับ อ่ะเห็นไหม โอเค นับหนึ่งถึงห้านะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าครับโอเคจ้ะ อย่าลืมนะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ พิมพ์คำว่าสายด่วนขึ้นมารอเลยใครต้องการรับสายด่วนนะ สายด่วนต่อจากนี้นะครับสายด่วน รัฐบาลต่อจากนี้เลย สวัสดีคุณสร้อยครับ สวัสดีคุณนัตยานะครับสวัสดีครับอ่ะสายด่วนมาแล้ว สายด่วนจากทีนี้ ทีนี้สายด่วนนะครับสายด่วนรัฐบาลใครยังไม่ได้จวดจวด นะครับไปกันแบบด่วนจีไปสนี่จ๋าเลย อ่ะมาครับ สายด่วนครับอ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วหรือยังครับสำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับรับส่วนลดฟรีสิบบาท นะครับรับส่วนลดฟรีสิบบาทเด้อ ท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับรับส่วนลดฟรีสิบบาทนะครับ อ่ะมาครับ สายด่วน รัฐบาลงวดนี้ สายด่วนรัฐบาลงวดนี้เห็นหัวแวบๆนะ อ่าบอศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะครับบอเก้าหนึ่งกับเก้าสี่พี่น้องนะครับนะบอแปดหนึ่งกับแปดสี่นะครับทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับทายขึ้นมาพร้อมกันไม่ได้ไม่ต้องจริงจังนะทายขึ้นมาพร้อมกันครับเพราะว่ายังไงผมก็เปิดอยู่แล้วนะครับอ่ะทายขึ้นมาพร้อมกันนะครับทุกคนคิดว่าเลขอยู่ตรงหน้านี้คือเลขอะไรจ๊ะ ทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับอยู่ตรงหน้านี้เกือบไม่ทันเลย อ่าแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่ง อ่าเลขอะไรทุกคนจ๋า สายด่วนรัฐบาลงวดนี้ขอให้ปังขอให้ปังร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะครับนะบ่เป็นตะถือขอขอให้ถือบ่เป็นตะได้ขอให้ได้นะครับท่านใดนะครับที่อัดไปแล้วนะครับนะอัดซ้ำได้ท่านใดยังไม่อัดนะครับเข้าไปอัดตอนนี้ก็ยังทันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับสำหรับสายด่วนรัฐบาลงวดนี้ เฮงปังรวยครับ ตามนี้เลย สายด่วนรัฐบาลนะครับ ตามนี้จ้ะ สายด่วนรัฐบาลครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ สายด่วนรัฐบาลศูนย์สี่สี่ศูนย์จ้ะ โอ้ยมีคนพิมพ์ศูนย์สี่มาเยอะเลย นะครับเก้าสี่ก็มีเก้าหนึ่งก็มานะครับศูนย์สี่เยอะมาก สองสี่ก็มีครับ คือมันเมื่อกี้มันก็มองได้หลายมุมนะครับ มันมองได้หลายมุมครับศูนย์ก็ได้เลขตัวหน้ามันมองได้หลายมุมครับสามก็ได้สองก็ได้แปดก็ได้ นะครับศูนย์ก็ได้เก้าก็ได้มันเยอะ <laughs> มันมองได้หลายแบบนะเลขตัวหน้านะครับแต่ถ้าเป็นเลขตัวหลังมันมองได้สองสองอย่างหนึ่งกับสี่แค่นั้น โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะสายด่วนตามนี้เลยนะครับโชคดีทุกคนครับ อ่า อาจารย์มากศูนย์มาจ้าแมนครับ ฟันศูนย์เลยล่ะคุณแม่เอ้ย บ่มักจักสิว่าจังไหนนะครับฟันศูนย์เลยแหมคุณแม่ อ่านะครับ ขอให้ทุกคนนะครับแซ่บๆไปนำกันเด้อนะครับสำหรับสายด่วนรัฐบาลวันนี้นะครับนะสายด่วนเลขซองนะครับนะก็เปิดย้อนหลังให้ไปแล้วนะครับท่านไหนที่ชอบตัวไหนชุดไหนนะครับนะก็จัดได้เลยนะครับนะจัดโหลดจัดโหลดจัดเลยนะครับ ขอให้ปังๆร่ำๆรวยๆทุกคนแล้วกันนะจ๊ะ